โรงเรียนบ้านอุ่มจาน ตั้งอยู่เลขที่ 166 หมู่ที่ 8 ตำบลอุ่มจาน อำเภอประจักษ์ศิลปาคม จังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 บนเนื้อที่ 16 ไร่ 13 ตารางวา เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยมีจำนวนบุคลากรทั้งสิ้น 22 คน จำแนกเป็นข้าราชการครู 18 คน ครูอัตราจ้าง 3 คน และพนักงานธุรการ 1 คน ด้านการบริหารงานวิชาการ โรงเรียนบ้านอุ่มจานได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล โดยมีวัตถุประสงค์ของโครงการดังนี้ 1. เพื่อให้โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ต้องมีความเข้มแข็งทางวิชาการ เป็นสถานศึกษาคุณธรรม มีความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษา 2. เพื่อให้ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา มีความพร้อมในทุกๆด้าน ทั้งสมรรถนะ ศักยภาพ และความสามารถในการบริหารจัดการ 3. เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษา และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาให้กับเยาวชนที่ขาดแคลน ได้เติบโตเป็นพลเมืองดี มีทักษะวิชาการ ทักษะชีวิต และทักษะอาชีพ 4. เพื่อให้นักเรียนมีการพัฒนาตนด้านสติปัญญา ความฉลาดทางอารมณ์ มีทัศนคติ มีพัฒนาการด้านร่างกายสมวัย เพื่อปลูกฝังความเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศ ใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข เมื่อจบการศึกษามีงานทำอย่างมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน 5. เพื่อให้นักเรียนมีการพัฒนาด้านคุณธรรม จริยธรรม มีความรัก หวงแหน และความภูมิใจในชาติ โดยใช้แนวคิดแบบ Star STEMs และแนวทางโรงเรียนคุณธรรมสพฐ 6. เพื่อสร้างความร่วมมือระหว่าง บ้าน วัด ศาสนสถานอื่น ๆ รัฐ และโรงเรียนอย่างเป็นรูปธรรม และมีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน โดยโครงการนี้จะมีการประเมินทั้งหมด 3 ด้าน 1. IIT คือการประเมินความพึงพอใจจากผู้มีส่วนได้เสียภายในสถานศึกษา 2. EIT คือการประเมินความพึงพอใจของผู้มีส่วนได้เสียจากบุคคลภายนอก 3. OIT คือการเปิดเผยข้อมูลสู่สาธารณะ ด้านการบริหารทรัพยากร และการระดมทุนทรัพยากรเพื่อการศึกษา 1. ทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนเรียนดีและยากจน 2. บริษัทโสภากุลและคณะ มอบทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนรวมทั้งสิ้น 19 ทุน ทุนละ 1,000 บาท เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 38,000 บาท พร้อมกับมอบคอมพิวเตอร์เพื่อการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 15 เครื่อง มูลค่ารวม 130,014 บาท และยังมอบงบประมาณเพื่อเป็นค่าอาหารกลางวัน เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 5,000 บาท 3. ผ้าป่าการศึกษาเพื่อสร้างประตูรั้วโรงเรียน และเวที จากความร่วมมือร่วมใจของผู้ปกครองโรงเรียนบ้านอุ่มจาน เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 102,814 บาท ด้านการบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย การรักษาวินัย จรรยาบรรณ และการพัฒนาทางวิชาชีพ การบริหารจัดการวางแผนเกี่ยวกับกรอบอัตรากำลัง เพื่อให้มีครูประจำการให้ครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ พัฒนาครูโดยการส่งเสริม สนับสนุนบุคลากร เพื่อให้ได้รับการอบรม พัฒนาตนเอง ตามกลุ่มสาระและกิจกรรมสนับสนุนการเรียนการสอนอื่นๆ การบริหารงานทั่วไป และการมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน งานบริหารงานทั่วไปเป็นงานที่สนับสนุนงานวิชาการและงานด้านอื่นๆ ทั้งนี้โรงเรียนได้มีการพัฒนาทักษะของผู้เรียนให้มีความรู้ความสามารถในการพัฒนาตนเองอย่างเต็มที่เต็มศักยภาพ ซึ่งโรงเรียนบ้านอุ่มจานได้จัดกิจกรรมที่ช่วยเติมเต็มผู้เรียนในด้านต่างๆ และยังได้มีการพัฒนาสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน เพื่อเอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ และนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมที่ส่งเสริมผู้เรียนในด้านอื่นๆ ดังนี้ กิจกรรมสหกรณ์โรงเรียนซึ่งมีการปันผลเฉลี่ยคืนในอัตรา 100% โครงการโรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียง วงดนตรีลูกทุ่งทุ่งดอกจาน และวงโยธวาทิต ซึ่งได้มีการให้บริการแก่ชุมชนในกิจกรรมต่างๆ อย่างต่อเนื่อง กิจกรรมมาร์ชชิ่งความดี ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณลักษณะ อัตลักษณ์ของโรงเรียน เป็นการฝึกฝนวินัยเชิงบวก 5 ประการ อันได้แก่ สะอาด ระเบียบ สุภาพ ตรงเวลา สมาธิ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เป็น Best Practice ของโรงเรียน จากการดำเนินงานที่ผ่านมา ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น มีความกล้าแสดงออกในทางที่ถูกต้อง มีคุณธรรมจริยธรรม มีทักษะในการดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ตามอัตลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า กีฬาดี ดนตรีนาฏศิลป์เด่น เน้นเศรษฐกิจพอเพียง
เร่งวิทยาคืออาวุธแสนสุขสันต์ แหล่งเรียนรู้มากมายหลายอนันต์